สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูจะมาสอนในวิชาวิทยาการคำนวณ ซึ่งบางกลุ่มอาจจะได้เรียนกันแล้วนะคะ แต่บางกลุ่มอาจจะยังไม่ได้พบกันเลย ในวิชานี้เราจะเริ่มต้นจากการฝึกการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน ในการฝึกการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนั้น มีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนสามารถแสดงลำดับขั้นตอนในการทำงาน หรือการแก้ปัญหาอย่างง่าย โดยใช้ภาพสัญลักษณ์ หรือข้อความ สิ่งที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ลำดับแรกเลย คือการแก้ปัญหาเบื้องต้นนั้น นักเรียนรู้หรือไม่ว่าปัญหาในชีวิตจริงของเรานั้น มีปัญหา ให้ต้องแก้ไขหลายอย่าง เช่น ในชั่วโมงที่เราเรียนมาที่ผ่านมานั้น ใครที่ได้เจอกับคุณครูแล้วคุณครูเคยถามนักเรียนว่าถ้าวันนี้น้ำไม่ไหล นักเรียนจะทำยังไง เราไม่มีน้ำอาบ เราจะทำยังไง และนักเรียนได้ช่วยกันแก้ปัญหาเสนอแนวทางในการที่เราจะได้น้ำนั้นมาทำความสะอาดร่างกายของเราอย่างไรบ้างนั่นเอง บางคนนะคะ ก็เสนอว่า เอ๊ะ หรือเราจะไปซื้อน้ำ เราไปซื้อน้ำได้ไหม บางคนบอกว่าที่บ้านหนูมีลำคลองค่ะ หนูก็จะลงไปกระโดดเล่นน้ำในคลองเลย ซึ่งครูก็แนะนำว่าในการเล่นน้ำแต่ละครั้งนักเรียนต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วย นักเรียนจะไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ในขณะที่เกิดปัญหา เวลาที่เราจะจมน้ำ ถ้าไม่มีคนอยู่ข้างๆ เราก็จะไม่ปลอดภัยนะคะ ดังนั้นในการเล่นน้ำก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีเสมอไป แต่การที่เราฝึกว่ายน้ำจะทำให้เราช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ มาเข้าต่อขั้นตอนในการวิธีการแก้ปัญหาของเราต่อนะคะ เมื่อเราเกิดปัญหาหลายอย่าง ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าปัญหานั้นเหล่านั้นมีอะไรบ้าง เราก็ต้องมาเรียนรู้ขั้นตอนในการแก้ปัญหา ว่าปัญหาที่เราจะแก้ในขั้นตอนนั้นเราวางแผนอย่างไร และเราจะช่วยกันแก้ปัญหาอย่างไร มีวิธีหลากหลายนั้นถูกต้องไหม และมีความรวดเร็วมากน้อยเพียงใด วันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปชมคลิปวิดีโอจากสื่อการ์ตูนลิปดากันค่ะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า Lipda และ Pola จะพาไป
ตอนการเดินทาง เวลาเลิกเรียนคือเว ลาที่ลิปดามีความสุขที่สุด ไอติมจ๋าลิปดามาแล้ว คุณน้าขาเอาไอติมรวมมิตรหนึ่งถ้วยค่ะ เอาเยอะๆเลยนะคะ
ได้เลยจ้า เฮ้ <laughs> อ่ะ
นี่โพล่าเป็นอะไรอ่ะ เอ้าพูดด้วยก็ไม่พูดด้วย กินไอติมมะ
ไม่ดีกว่าโพล่าไม่หิว
แล้วโพล่าเป็นอะไรอะเนี่ยบอกลิปดามาเถอะ
โพล่าเครียดพรุ่งนี้โพล่าต้องไปแข่งหุ่นยนต์ที่ต่างจังหวัด
โพล่าเก่งอยู่แล้วไม่เห็นต้องเครียดเลย สู้สู้
ประเด็นก็คือพรุ่งนี้ที่โพล่าต้องไปแข่งขันหุ่นยนต์ดันตรงกับวันเกิดคุณพ่อพอดีเราอยากกลับบ้านมาเป่าเค้กวันเกิดกับคุณพ่อให้ทันก่อนเที่ยงคืนแต่กว่าจะแข่งขันเสร็จก็น่าจะประมาณ3 ทุ่มแล้วกว่าจะนั่งรถกลับมาก็ใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงโพล่ากลับมาไม่ทันเป่าเค้กวันเกิดคุณพ่อแน่เลย
ฮะพรุ่งนี้วันเกิดดร.วีเหรอเนี่ย เอาแล้วสิเกิดปัญหาขึ้นอีกแล้วโพล่าจะกลับมาเป่าเค้กวันเกิดดร.วีทันเที่ยงคืนได้ยังไงกันนะ
โพล่าถึงได้เครียดอยู่นี่ไงเล่า
เอาอย่างนี้ไปหาคุณครูกันเผื่อคุณครูจะแนะนำวิธีการแก้ปัญหานี้ได้ คุณครูคะแย่แล้วค่ะ
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นจ้าลิปดาเสียงดังเอะอะโวยวายเชียว
ก็พรุ่งนี้ที่โพล่าต้องไปแข่งขันหุ่นยนต์ที่ต่างจังหวัดโพล่าต้องกลับมาให้ทันเป่าเค้กวันเกิดดร.วีก่อนเที่ยงคืนค่ะจะทำยังไงให้ได้กลับมาทันพอดีคะ
คือผมอยากกลับมาให้ทันก่อนเที่ยงคืนนะครับแต่กว่าจะแข่งเสร็จก็คงประมาณ3 ทุ่มกว่าจะนั่งรถกลับมาก็คงเกินเที่ยงคืนแน่ๆจากประสบการณ์ที่ครูเคยผ่านมานะถ้าครูรีบเดินทางข้ามจังหวัดครูจะเลือกใช้ยานพาหนะที่สะดวกและรวดเร็วนั่นก็คือเครื่องบินยังไงล่ะจ๊ะอย่าลืมนะว่ายานพาหนะในการเดินทางไม่ได้มีแค่การนั่งรถเพียงอย่างเดียวมีทั้งทางเรือทางเครื่องบินเราก็เลือกยานพาหนะในการเดินทางที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เราพบเจอแค่นี้ปัญหาก็แก้ได้แล้วล่ะจ้ะจริงด้วยครับคุณครูโพล่าลืมคิดไปเลย
เฮ้ยนึกออกแล้ว
อะไรเหรอลิปดา
คุณครูคะต่อไปนี้ลิปดาจะไม่มาโรงเรียนสายอีกแล้วค่ะเพราะลิปดาจะนั่งเครื่องบินมาโรงเรียน
<laughs> โถเอ้ยลิปดาทางเลือกในการใช้พาหนะบางทีก็มีข้อจำกัดนะจ๊ะถ้าลิปดาไม่อยากมาโรงเรียนสายลิปดาควรแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่นนะจ๊ะนั่นสิลิปดาถ้าเอาจากประสบการณ์ที่โพล่าเคยเจอวันไหนที่โพล่าตื่นสายโพล่าจะใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างทั้งสะดวกรวดเร็วไม่เสียเวลารถติดเหมือนรถยนต์ใช่แล้วจ้ะหรือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริงๆก็คือลิปดาจะต้องตื่นนอนให้ไวกว่านี้เพื่อที่จะได้ไม่มาโรงเรียนสายนะจ๊ะ
สงสัยลิปดาต้องนอนเร็วๆตื่นเช้าๆกว่านี้แล้วล่ะค่ะ
เพิ่งรู้เหรอลิปดา
หน่อยแน่ไม่ต้องมาซ้ำเติมกันเลย
รีบกลับบ้านไปเตรียมตัวดีกว่าขอบคุณนะครับคุณครูจ้ากลับบ้านกันดีๆนะจ๊ะเด็กๆปะลิปดาเดี๋ยวโพล่าเลี้ยงไอติมอีกถ้วย
เย้ไปไปไปเลย
ดีจังเลยนะ ที่โพล่าสามารถแก้ปัญหาการกลับมาให้ทันงานวันเกิดของคุณพ่อได้ ต้องขอบคุณคุณครูที่สามารถแก้ปัญหาให้เด็กๆได้ โดยการให้เหตุผลจากประสบการณ์การเดินทางที่เคยเจอมาทำให้โพล่าได้ข้อสรุปที่จะสามารถกลับมาทันงานวันเกิดของคุณพ่อได้ ซึ่งทำสำเร็จหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ยกตัวอย่างการแก้ปัญหาจากประสบการณ์ เช่น เด็กๆ ไปเข้าค่ายเดินป่าแล้วโดนยุงกัดทำให้เด็กๆ เรียนรู้ว่าเมื่อไปเข้าค่ายครั้งหน้าต้องเตรียมยากันยุงไปด้วย เด็กๆ ก็สามารถนำประสบการณ์ต่างๆ มาใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้นะ
จบไปแล้วค่ะกับคลิป Lipda และโพลา ในการแก้ปัญหาอย่างมีขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนมีความเข้าใจมากขึ้นแล้วหรือยังถ้ายังไม่เป็นไรค่ะในคลิปถัดไปคุณครูจะมานำเสนอเกี่ยวกับขั้นตอนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วไว้พบกันในชั่วโมงถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ